นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 4 6 เลขชุด 2 ตัว 4 3 4 5 4 7 4 9 6 3 6 5 6 4 6 9 เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 2 9 6 เลขชุด 3 ตัว 659 319 469 เลขชุด 2 ตัว 9119 9449 9889 6226 6556 6996 หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่ 1 กันยายน ให้เลขเด่น 5 3 เลขชุด 3 ตัว 125 143 เลขชุด 2 ตัว 25 45 75 95 23 43 73 93 ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เลขชุด 2 ตัว 63 เข้า 2 ตัวล่าง